กราบสวัสดีเจ้าที่ที่รับใช้นายแต่กินภาษีเงินเดือนประชาชนจ้า วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆฮัลโหลได้ยินมาไหมครับ ได้ยินเลยเอาวันนี้นะ โอเคนะครับ วันนี้ไม่ได้แขวนกระทิงแดงนะครับไม่รู้จะโดนตำรวจจับหรือเปล่านะครับ ขับรถ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดนใบสั่งแม่งขับ 177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม่งรอดจ้ะ วันนี้อยากจะเปลี่ยนนามสกุลจากภานุพงษ์จัดนอกเป็นภานุพงษ์อยู่วิทยานะครับ เพื่อมันจะรอดกับเขาซะบ้างนะครับแต่ตอนนี้ไม่รอดแล้วหลายคดีแล้วนะครับ แต่แม่บอกว่าถ้ายังไม่ครบ100 คดีไม่ต้องกลับบ้านลูกแม่บอกงี้ ยินดีกับทุกท่านนะครับที่ได้พบกันนะครับเมื่อผมเจออยู่ใน Facebook ส่วนตัวหลายๆท่านเข้าไปบอกว่าเดี๋ยววันที่ 25 เราเจอกันมีใครเข้าไปตามผมใน Facebook บ้าง ว้าวสุดยอดขอบคุณมากครับ วันนี้มาพูดถึง3หัวข้อ3เรื่องที่เราเรียกร้องให้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไอ้ตู่นะครับมันทำตาม หัวข้อแรกนะครับที่เรามุ่งเน้นมากที่สุดคือการเร่งแก้รัฐธรรมนูญ ถามว่าทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่สืบทอดอำนาจของคสช.ให้สวหรือสวะมันเลือกนายกได้ถึง250 เสียง เรื่องที่สองคือการหยุดคุกคามประชาชน ตั้งแต่ผมเดินลงมามีเจ้าหน้าที่หัวเกรียนนี่เดินถ่ายรูปผมไม่รู้ว่าชอบหรือว่ายังไงอะนะ ไม่ต้องถ่ายก็ได้ไปเอาในเฟซบุ๊กก็ได้หลอกกว่าเยอะ เห็นน้องๆที่จังหวัดสมุทรปราการทักไปบอกว่าจะจัดที่ศาลากลางทักไปอีกทีบอกพี่ศาลากลางปิดแล้วตกลงศาลากลางใช้เงินภาษีกูหรือของตัวเอง ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนแต่ถ้าเรามีหัวใจประชาธิปไตยเราก็ไปตรงนั้นได้ครับขนาดพวกผมยังไปปิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้เลย แค่นี้จิบจิบ มาพูดกันต่อเมื่อกี้พูดถึงเรื่องหยุดคุกคามประชาชนนะครับ ให้ทำยังไงมันก็ไม่หยุดคุกคามตอนนี้ผมเป็นอันดับสองเขาบอกว่าผมเป็นภัยต่อความมั่นคง ตกลงกูเป็นภัยต่อความมั่นคงหรือกูเป็นภัยต่อไอ้ตู่ แล้วก็มีอีกนะครับเจ้าหน้าที่หัวเกรียนนี่แหละเอารูปพ่อกับแม่ผมไปตามหาแถวแถวบ้านตามยังไงก็ตามไม่เจอหรอกพ่อกับแม่กูอยู่ต่างประเทศ ถ้าทำตัวดีๆเด็กๆจะไม่มานั่งด่าไม่มานั่งถอนงอกแล้วครับแต่ทำตัวเฮ่ๆแบบนี้ก็สมควรโดนด่าแล้วนะ ตอนนี้อัดคลิปไปแล้วครับ อยากจะบอกว่าไม่ว่าใครจะพูดอะไรเราพร้อมที่จะรับผิดชอบคำพูดของตัวเองนะครับ กลัวไหมกับพลกไม่กลัวหรอกครับเพราะพลกมันก็แค่อักษรย่อของพยัญชนะไทย เมื่อวานแม่โทรมาแม่บอกไปดูหมอมาหมอบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยถูกชะตากับชายหัวเกรียนสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเดินไม่ว่าจะขับรถตามเก่งเหลือเกิน ไม่ต้องตามก็ได้ถ้าอยากเจอโทรไปเดี๋ยวมาหา มันหมดความที่จะต้องกลัวอำนาจเผด็จการ หมดความที่จะต้องกลัวอำนาจมืดแล้วพี่น้องครับ ทุกวันนี้เราต้องเดินหน้าใส่อย่างเดียวเพราะเป้าหมายมีไว้พุ่งชน เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการให้ยุบสภา เรื่องนี้ต้องลังเป็นอันดับ3ครับพี่น้องเพราะว่าถ้าเราไม่ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ยุบสภาไปเราก็เลือกได้นายก 84,000 เซลล์เหมือนเดิม เราก็ได้รัฐมนตรีที่มันขายแป้งตาสิงโตเหยียบโลกเหมือนเดิม เราก็ได้หัวหน้าพรรคที่มันเป็นเบาหวานอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วไม่เอาสวมาเลือกนายกสวกับพวกกูใครสำคัญกว่ากัน ต่อ ลืมเลยพูดอะไรสวใช่ไหมพวกสวะใช่ไหมครับ แล้วถามว่าแต่ละคนนั่งเก้าอี้กันอยู่จะตายวันไหนก็ไม่รู้นะพี่น้องนะ ล่าสุดเมื่อวานมีม็อบเยาวชนสมุทรปราการครับ ไปอยู่หน้ากองทัพบกไปบอกว่าใครจับจ้วงสถาบันข้ามศพกูไปก่อนกูไม่ข้ามศพมึงหรอกกูเหยียบศพมึงเลย เรารู้นะครับว่าอะไรเป็นอะไรพวกเรามีสมองกันทุกคนพวกเราไม่จาบจ้วงอยู่แล้วนะครับ เราไม่จาบจ้วงอยู่แล้วพวกเรารักและเทิดทูนอยู่แล้วนะครับในสถาบันทุกสถาบัน พวกเราคือผู้มีเขาเรียกว่าผู้มีความรู้เป็นพวกปัญญาชนนะครับอย่าโยง อย่าทำให้ประชาชนฆ่ากันเองไอ้พวกนี้นะครับไม่ได้เรียกพวกสลิมนะครับพวกเรียกพวกทรราชชอบให้ประชาชนฆ่ากันเองครับ มันเอารูปผมไปโยงนู่นโยงนี่โยงนั่นเยอะแยะไปหมดเลยครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำแล้วสบายใจนั้นก็เรื่องของมึงเลย ขี้เกียจตามไปแก้นะ แก้ไปก็เหนื่อยเปล่าเอาเวลาไปทวงประชาธิปไตยกลับคืนมาให้กับพ่อแม่พี่น้องดีกว่า วันนี้ก็บอกว่าให้ผมมาพูดเรื่องปากท้องพี่น้องประชาชนนะครับตั้งแต่ประยุทธ์เข้ามาเมื่อ 22 พฤษภาคม 2557 โดยการยึดอำนาจนะครับ ไม่ใช่การเลือกของประชาชนแต่การที่เอารถถังไปปิดแล้วประกาศว่ายึดอำนาจนะครับนี่คือผู้นำประเทศของเรา ตั้งแต่นั้นมามีคนตกงานแล้วตกงานเล่าฆ่าตัวตายแล้วฆ่าตัวตายอีกถามว่ามันรับผิดชอบอะไรบ้าง ปล่อยให้โควิดเข้ามา ในประเทศเป็น 3-4 เดือน เพราะ เศรษฐกิจจะฟื้นปล่อยให้ทหารอียิปต์เข้ามาอีกเพื่อต่อพรกสรุปพรกมึงต่อชั่วคราวหรือชั่วโคตร จังหวัดที่โดนมากที่สุดคือจังหวัดของผมนะครับเพราะมันปล่อยไปที่ของผม จอมขวัญนะครับนักข่าวช่องไทยรัฐถามว่ามีใครรับทราบหรือไม่ว่าทหารอียิปต์เข้ามาในจังหวัดระยองแล้วใครเป็นผู้ต้อนรับตอบไม่ได้ปากอมเหรียญอยู่ จังหวัดผมตกงานไม่ต่ำกว่า 200,000 คน เศรษฐกิจพังไม่ต่ำกว่า10 ล้าน พอเศรษฐกิจกำลังจะฟื้น มันปล่อยทหารอียิปต์เข้ามาแล้วบอกว่า VIP ไม่ต้องตรวจ แต่กับพวกเราเองถ้าไม่สวมเมสปรับ 2,000 ถ้าไปชุมนุมไปรวมกันไปกินเหล้าโดนจับ เอาพลก.มาขู่ม็อบครับไม่ได้ไปขู่โลก แล้วบอกว่า ผมจะเลิกใช้มาตรา 9ในการ ให้ความผิดในเรื่องของการชุมนุมทุกวันนี้ที่กูโดนกูก็โดนพลก.อยู่มึงจะยกเลิกมาตรา 9ยังไง ผมเข้าระยองไม่ได้เลยนะทุกวันนี้เข้าระยองเมื่อไหร่ตำรวจเต็มถนนไปหมดเลย ไปต้อนรับอย่างดี วันนั้นนะครับวันนั้นอุตส่าห์ไปต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยความที่เราเป็นคนระยองผู้นำประเทศไปไม่ไปต้อนรับก็น่าเกลียด ก็เขียนคำสวยๆไปให้อย่านะว่ากาดตกพ่อง ตำรวจรับไม่ได้จะอุ้มขึ้นรถแม่งเลย แต่พอพวกบอกรักลุงตู่เชียร์ลุงตู่ทุกวันนี้ประชาชนในระยองไม่ไปเหยียบร้านมันอีกเลย ในนี้มีเยาวชน เยอะไหมครับ โอ้สุดยอดขอบคุณมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยจากเยาวชน นี่แหละครับคือการปกป้องอนาคตของตัวเองรวมถึงผู้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ออกมาคือการปกป้องอนาคตของลูกหลานตัวเองวันนี้มึงอย่ามาบอกให้พวกกูตั้งใจเรียนเพราะกูตั้งใจเรียนพอจบไปกูก็ไม่มีงานทำเพราะไอ้พวกระยำมันบริหารประเทศ เด็กจบใหม่ ไม่มีงานทำกี่คน เยอะแยะไปหมดไอ้พวกที่มีงานทำคือไอ้พวกที่มันมีเส้น ไอ้พวกที่เลียใช่ไหม เลียไม่เป็นซะด้วยสิ ผมไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องทำงาน มีคนถามว่าทำไมไม่เอาเวลาไปตั้งใจทำงานเลี้ยงดูพ่อแม่โอ้พ่อแม่กูสบายแล้วพ่อแม่กูให้มาที่นี่ พ่อแม่กูบอกว่าไม่ต้องช่วยกูแล้วไปช่วยชาวบ้านนู่นไปลูกไป มีคนบอกว่าพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนออกไปด่าคนนู้นคนนี้ก็มันสมควรให้ด่าไม่ละไอ้พวกระยำพวกนี้นะ แม่ก็บอกว่าไม่ให้ใช้คำหยาบนะ แม่บอกว่าให้ใช้คำสุภาพสุภาพลูกจะได้ดูน่ารัก ไอ้พวกนี้ใช้คำดีๆกับมันไม่ได้หรอกครับพวกหน้าหนาหน้าด้าน สามข้อยึดหลักสามข้อของพวกเราอีกครั้งหนึ่งคือ1คือร่างรัฐธรรมนูญใหม่2คือยุบสภาและ3คือหยุดคุกคามประชาชนถ้าพวกท่านหรือรัฐบาลทำสามข้อนี้ได้พวกเราจะไม่มาชุมนุมถูกไหม ที่วันนี้พวกเรามาชุมนุมเพราะพวกเราไม่มีจะแดกแล้วถูกไหม ไอ้เงินที่มึงเอาไปซื้อเรือไอ้เครื่องบินอะไรเรือดำน้ำน่ะเอามาแจกประชาชนให้เขาได้อิ่มได้กินมันจะดีกว่าหรือเปล่า ประชาชนตกงานอดอยากแทบตายเอาเงินผ่า 1,348 ล้านไปซื้อเครื่องบิน VIP พอง วันนี้ถ้ามึงหยุดซื้ออาวุธของกองทัพพวกกูจะไม่รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเลยแต่ที่พวกกูรู้สึกไม่ปลอดภัยในวันนี้คือพวกมึงนั่นแหละที่ต้องการหันกระบอกปืนมาหาประชาชน เขาบอกว่าอย่าพูดนานครับเขาบอกให้พูดนิดเดียวพอ พูดแล้วติดลมติดไฟไฟหลับไฟแลบไปหมดเลยตอนนี้ผม แล้วก็มีพวกสลิมมาไล่เราเคยโพสต์เฟซบุ๊กใช่ไหม ถ้ามึงไม่รักประเทศไทยให้ออกไปอยู่ต่างประเทศก็ไอ้พวกที่มันอยู่ในประเทศที่มันบอกว่ารักประเทศมันยังไปอาศัยต่างประเทศก็อยู่เลย มีคนบอกมึงอยู่บ้านก็เถอะอย่าออกไปไหนเลยกูจะบอกว่ากูอยู่บ้านก็ได้ แต่ที่กูต้องออกมาเพราะว่าพวกกูจะไม่มีแดกแล้ว ขนาดไอ้พวกมีแดกยังไม่อยู่บ้านเลยแต่แอบไปอยู่โรงแรมนู่น คนดีๆที่ไหนมีประเทศให้อยู่ไม่อยู่ ผมด่าทักษิณนะครับ พี่น้องปรบมือที่ใจรู้นะว่าคิดอะไรกันอยู่ ผมด่าทักษิณก็ยิ่งลักษณ์ครับ มีบ้างไหมที่พวกเราได้ใช้เงินภาษีของตัวเองแบบเต็มที่บอกพวกเราว่าเดี๋ยวจะแจกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รู้ไหมว่าคนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแม่งมีบ้านราคา40 ล้าน ไอ้คนจนคนแค้นแทบไม่มีจะแดกไม่ได้บัตรจ้ะ ไอ้เงิน 5,000 กว่าจะได้กูลงแล้วลงอีกกูเป็นนักศึกษาบอกว่ากูเป็นเกษตรกร ตลกสิ้นดีประเทศนี้ เราไม่ได้ชังชาตินะครับเราชังเผด็จการ เราไม่ได้ชังชาติแต่เราชังทรราช3 ป.หมดวันนี้ไปมีคิวต่ออีกทุกวันจนถึง1 สิงหา1 สิงหาจะไปไล่อีผู้แทนราษฎรที่เลี้ยงไก่ แอบบังอาจมาว่าพี่สาวของผม ว่าพี่สาวของผมนั้นเข้าข้างผิดคนไปเข้าข้างนักศึกษาอย่าไปสนับสนุน ผลิตภัณฑ์ที่มาริยาโฆษณานะเธอ กูจะบอกว่าตั้งแต่มึงออกมาพูดเนี่ยสมองได้คิดบ้างหรือเปล่าหรือว่าพูดแล้วใช้น้ำลายกับฟันข้างหน้าที่มึงมีอยู่ ว่ามาริยาผมอย่างโน้นอย่างนี้นะครับแต่ไม่ได้ดูตัวเองเลย คนที่เขาควรด่าคือคนที่ต่ำกว่าเขาหรือเสมอเขา นะครับ ไม่ใช่ว่าตัวเองต่ำกว่ามาริยาและตัวเองจะไปด่ามาริยาน่าสมเพช ผมไม่ได้เอ่ยว่าเป็นใครอะนะแต่ลุกป่าตั้ง 1,500 ไร่แต่แม่งยังลอยนวลอยู่เลยตอนนี้ มาต่อ บางทีเขาพูดก็ลืมๆมากนะครับเพราะว่าไปหลายเวทีเหลือเกินเมื่อวานไปมอเกษตรมา ก็รู้สึกดีใจนะครับแต่มอเกษตรค่อนข้างที่จะ อุ่นหนาฝาคลั่งข้างหลังมีน้ำประยุทธ์ก็ว่ายน้ำต่อมแต้มต่อมแต้มอยู่ข้างหลังผม ตอนนี้มันยื่นข้อเสนอให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อที่จะรับฟังนักศึกษาเพื่อยืดเวลาในการต่ออำนาจของเผด็จการ ผมถามว่าการต่ออำนาจของพวกมันสามารถช่วยเหลือปากท้องพี่น้องประชาชนได้หรือเปล่า ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครบ1 สัปดาห์แล้ว ที่พวกเรายื่นข้อเสนอ ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เหลืออีก1 สัปดาห์ถ้ามึงไม่ยุบสภาเดี๋ยวเจอกันอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สมุทรปราการจะไปไหม สุดยอดพี่น้องแล้วเราไปเจอกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มีคนบอกว่า ทำไมมึงกล้าขึ้นมาพูดเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนโทรมาบอกโอ้มึงกล้าได้ยังไงกูก็ต้องกล้าสิตรงนี้กูไม่กลัวตายแล้ว เพราะถ้ากูไม่กล้าตรงนี้กูก็อดตายอยู่ดี บ้านใครรวยไหมครับมีบ้านใครรวยไหม ไม่มีจะแดกแล้วใช่ไหม บ้านพี่รวยอะครับ พี่ซื้อเครื่องบินไปจอดที่สวนสาธารณะที่บ้านได้นะครับ บางคนไม่เข้าใจนะแต่ Royal List Marketplace เข้าใจครับ ขอบคุณแม่ประวินที่ทำให้ผมตาสว่าง ไปต่อพี่น้องครับ มีหลายๆบริษัทออกมาโพสต์บอกว่า ให้นักศึกษาที่จบใหม่ในปี 53 54 55 ให้สัมภาษณ์ได้ดีใครไปเข้าร่วมม็อบชุมนุมอย่ารับเข้าสมัครงาน เดี๋ยวมึงคอยดูนะว่าคนลาออกหมดบริษัทแล้วกูจะหัวเราะให้ฟันหลุดเลย แต่ก่อนเพิ่มค่าแรงเราเป็นวันละเท่าไหร่300ไอ้พรรคไอ้โดเรมอนเข้ามาไอ้สี่กุมารบอกว่าถ้าผมได้เป็นรัฐบาลจะให้เพิ่มเป็น400ถึง450ทุกวันนี้กูยังรับ300อยู่เลย นโยบายที่ออกมาแต่ลมตดพี่น้องทำไม่ได้ ล่าสุดบอกกัญชาเสรีวันนี้ลาออกแล้วทำไม่ได้ก็ควรออกแบบนี้แหละเขาเรียกผู้นำ ไม่ใช่ว่าหน้าด้านหน้าทนแล้วถามว่าผมต้องทำอะไร ไหนบอกสิผมต้องทำอะไร บอกมาไอ้ห่าผมต้องทำอะไร ดูแล้วมันไม่ควรเป็นผู้นำอ่ะนะมันควรกลับไปเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้าน ขอบคุณครับ ขอบคุณ500ครับไม่มีจะกินแล้วจริงๆ พี่น้องครับผมจะบอกว่าในการเดินทางแต่ละครั้งของผมที่ไปทั่วประเทศเดี๋ยวจะต้องขึ้นเหนือไปอีสานอีกนะ เงินส่วนตัวทั้งนั้นพี่น้อง ถามว่าทำไมต้องกล้าควัก ก็เพราะว่าถ้าไม่มี คนที่จะกล้าออกมาวันนี้เผด็จการมันก็ครองเมืองอยู่แบบนี้เนี่ยแหละพี่น้อง และผมจะบอกว่าผมคนเดียวออกมาไม่ได้นะมันต้องมีความร่วมมือของพี่น้องทุกคนเหมือนพี่น้องสมุทรปราการในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ตาสว่างว่าประเทศนี้ไม่ใช่ประเทศของเผด็จการ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมโดนพรบขอทานอย่าเพิ่งเอามาให้ เขายิ่งต้องจะเล่นข้อหาผมอยู่ ขอบคุณครับ ด่าเยอะๆได้เลยคุณลุง ผมจะบอกอย่างนี้นะครับผมรับก็จริงแต่เงินทุกบาททุกสตางค์หลังจากที่เป็นค่าเดินทางแล้วเวลาผมเจอใครก็ตามที่อยู่ข้างถนนหรือใครก็ตามที่กินข้าวหรือไม่มีเงินกินข้าวหรือคนล่อนเล่พเนจรไปถามเพื่อนผมทุกคนได้เลยผมแจกหมด เพราะอะไรเพราะความเท่าเทียมในโลกนี้มันต้องมี ในประเทศนี้มันต้องมีไม่ใช่แบบไอ้ประยุทธ์ที่มองประชาชนเป็นแค่ขี้ข้าเผด็จการ ตอนนี้มันเกิดวิกฤตที่ประชาชนกับประชาชนต้องออกมาช่วยกันแล้ว แต่จริงๆแล้วภาษีทั้งหมดรัฐบาลควรที่จะออกมาช่วยประชาชนมากกว่าใช่หรือไม่ แล้ววันนี้มันเอาไปช้อปปิ้งซื้อเครื่องบินซื้อเรือดำน้ำซื้ออาวุธซื้อมาหา ผมไม่ได้พูดนะรับผิดชอบร่วมกัน พี่น้องครับอย่าไปกลัววันนี้เรามากันเกิน300คน อย่าไปกลัวมันจับเพราะว่าผมคิดว่าสภ.คงจับได้ไม่หมดทุกคนหรอก ขนาดวันนั้นผมไปแค่2คนไปยืนถือป้าย มันยังจับผมไม่ได้เลย มันให้ผม4ข้อหาพี่น้องครับข้อหาแรกฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินทั้งที่มาตรา 9บอกไว้ว่าชุมนุมกันเกิน5คนแต่ผมไปแค่2คนสงสัยผมลืมเอากุมารออกจากตัว ข้อที่2บอกฝ่าฝืนพรบควบคุมโรคกลัวนายกเป็นโควิดแล้วเวลานายกเอา VIP เข้ามาในประเทศไทยมึงไม่กลัวประชาชนเป็นโควิดหรือยังไง ข้อที่3บอกว่าขัดคำสั่งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้สั่งอะไรผมเลยผมถามชื่อเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไม่บอกอะไรเลย เงียบกริบผมถามว่าผมผิดข้อหาอะไรมันบอกว่าเดี๋ยวมีข้อหาเองแหละ สุดยอดของการ ใช้กฎหมายกับประชาชน หาเรื่องจับจนได้แต่พอมีเงินหน่อยเห็นไหมครับมีลูกเศรษฐีคนหนึ่งแม่งไปตีอยู่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแกะป้ายสำนักงานตำรวจแต่แม่งได้เป็นประธานกรรมาธิการปฏิรูปตำรวจถุย พี่ๆตำรวจทุกท่านครับผมเข้าใจทุกท่านดีนะครับว่าพวกท่านทำตามนายท่านสั่งมาแต่ท่านต้องเข้าใจนะครับว่านโยบายหรือสโลแกนของท่านคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับราษฎร์ในที่นี้คือราษฎรนะครับไม่ใช่ราชประยุทธ์ เราไม่อยากจะว่าท่านนะครับถ้าท่านทำด้วยความที่เคารพในสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกคนเรายอมรับในสิ่งต่างๆหากถ้าเราทำผิดแต่ถ้าเราทำไม่ผิดเราก็ไม่ยอม วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านที่มาเอื้ออำนวยความสะดวกรวมถึงรักษาความปลอดภัยนะครับผมไปที่ไหนผมต้องให้กำลังใจพวกพี่เขาพวกพี่เขาเหนื่อยนะครับผมบอกเลยว่าพวกพี่เขาเหนื่อยจริงๆแล้วเขาไม่อยากทำหรอกครับพี่ๆตำรวจบางคนผมปราศัยอยู่ยืนปรบมือเล็กๆน้อยๆดีใจอยู่ในใจ โหไอ้น้องคนนี้มันพูดถูกใจกูจริงๆถ้ากูพูดได้อยากจะถอดดาวบนบ่าแล้วไปชู3 นิ้วกับพวกมึงเหลือเกิน แต่วันนี้พวกพี่เขาเหนื่อยกันจริงๆครับแล้วยิ่งมีม็อบทั่วประเทศแบบนี้ มีคนถามว่าเอ๊ะทำไมมีหลายจังหวัดแล้วทำไมระยองยังไม่มีระยองไม่มีแล้วครับเพราะเปิดไปแค่2 คนมันก็กระพือกันทั้งประเทศแล้วตอนนี้ อีกอย่างหนึ่งพ่อแม่พี่น้องรวมถึงนักศึกษาของจังหวัดสมุทรปราการทุกท่านครับขอให้ทุกท่านนะครับเข้าใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่รวมถึงเคารพในการทำงานของท่านนะครับท่านมีหน้าที่ของท่านเรามีหน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นผมขอเสียงปรบมือดังๆให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านครับ ผมหวังว่าเจ้าหน้าที่ทุกท่านเมื่อฟังปราศัยหรือได้เห็นเหตุการณ์บ้านเมืองแบบนี้แล้วท่านคงยืนเคียงข้างประชาชน วันข้างหน้าผมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรจะมีการนองเลือดหรือเปล่าแต่ขอให้เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหารขอให้ท่านหันปลายกระบอกปืนขึ้น